KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
กดวอได้กดวอได้
นะ
เห็นคิงอย่าลืมตะโกนบอกเพื่อนนะครับ พูดย้ำๆไปหลายๆรอบ
มีแต่คนไปดูสนาม KS หนูก็อยากดูเหมือนกันว่ะ
เอาเราอาวุธมันเอาตอนไหนอะ
หลังจากหน้านี้จะไปอาวุธ
เอามาเฮ้
ตื่นเต้น
ขั้วไอรีน เป็น ลูกเหรอ
ทำไมเหมือนฝั่งนู้นตำแหน่งขาดหนึ่งปะเห็นเหมือนกันปะ
ไม่ขาดหนึ่งก็น่าจะกดซ้ำ
น่าจะกดทับปะ
กดทับกันปะ
ข้างคุกกิ้งก็คุกคักอะไรไงวะ
ไม่น่า น่าจะต้องรี
อันนี้เลือกอาวุธอันแรกเลือกแล้วนะ
เลือกแล้วครับ
ใครอ่ะใครพาเด็กผู้ชายมา
อยู่
ยังไม่ได้พูดเลย
เอ้ยหรือว่าเอ็มอนนี่วะมันพูดเมื่อกี้
เหนื่อยจริงจังอยากจริงโจ้
หิวข้าวอยากกินส้มตำแล้ว
ชิวชิวเตะบอลครับ
เบื่อส้มตำอยากเจอส้นตีน
หิวก็กินข้าว กินข้าว
หิวก็แดกข้าวข้าวก็แดกปืน
เตรียมหูแตกอ่ะดูสองอ่ะ
วันนี้ก็
เจอมือปืนตาเข
ปากพูด
จริงมือปืนตาเขเจอกัน
แต่ละคนห้าวๆทั้งนั้น
เดี๋ยวกูพูดยิงมัน
ต้องคุยได้นะอย่าเพิ่งเปิดกระเป๋าอะไรเลยนะทุกคนอย่าเพิ่งมาทำอะไร
น่าจะได้รี
ไม่น่าปะ
ไม่น่านะ
หรือเขาไม่ครบ
นิ่งๆ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
อย่าเพิ่งกดเลยโอ้ยอยากกด
อยากกดแล้วอ่ะใจจะขาด
กด
แก๊งเราแบบแฟชั่นหลากสีดีเนาะ
รีเหรออันเนี้ย
ไม่รีไม่รีไม่น่ารี
อันนี้เอาจริงอันนี้เอาจริง เอาของใส่ช่องด้วยนะเอาของใส่ช่อง
แล้วก็เชาติ้งเลยนะ
วอใส่ช่อง
ได้แล้วเปิดได้แล้วเอาของใส่ช่องเลย ปัดเกาะก่อนออกปะพร้อมแล้วออกพร้อมแล้วออกดันขึ้นมาดัน
ไปเลยไปเลย
ยึดเนินยึดเนิน เซวัยึดเนินเซวัยึดเนินเซวัขึ้นเนินดันขึ้นเนินเข้ามาแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวนะเกาะ
คนนี้เซวะอย่าอยู่ตรงเนินเยอะ
ขึ้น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 
ไปตรงกลาง
ปืนอยู่หลังสุดปืนอยู่หลังสุดปืนอยู่หลังสุด
ปืนอยู่หลัง
ตายปืนตายปืนเขาตายปืนเขาตาย
ปืนอยู่หลังสุด
อยู่หลังไฟปืนอยู่หลังไฟ
ปืนเขาหลังสุดปืนเขาหลังสุด
มีคนอ้อมไปเอา
ควีนเมื่อกี้ควีนถืออะไรวะ
ปืนแล้วเขาอยู่หลังบ้านเขาอยู่เขาไปถึงบ้านเรา
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
โอ้โหกูโดนยิง
พี่แลนดี้มองผม
ปืนอยู่หลังสุดปืนอยู่หลังปืนอยู่หลังคนนึง
กำลังไปกำลังมาหนูตีให้
ปืนเราโดนล้วงปืนเราโดนล้วงอยู่
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น
โอ้โหกูโดนไม้เพื่อน
ค่อยเล่นค่อยเล่นมองหน่อยแยกแล้ว
พี่เหี้ยหนูโดนยิงไม่พักเลยโดนยิงเสร็จโดนไม้เพื่อนต่อ
ชุบเพื่อนนะคะชุบเพื่อน
ขึ้นได้เลยนะค่อยเล่นตามปืนหน่อยปืนตายปืนตายตบปืนไปดิตบปืนไปดิ
เซวัขึ้นมาตรงกลาง
เดี๋ยวกันให้ บังระวัง
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
เพื่อนนะคะชุบเพื่อน
ไม่มีใครชุบ
หาคิงหาคิง
เอ้ยป่าฉลามมาเก็บปืนหน่อย
ไปซ้ำไปซ้ำซ้ำซ้ำดิซ้ำดิ
ทำไมปืนเรามายืนกลางไฟขนาดนี้วะพี่แชท มีความสงสัยทำไมปืนมายืนกลางไฟขนาดนี้วะมาวิ่งกลางไฟจัดเลย เอ้ย
มาดันมาดันมาจีดันมาหาคิงเขา
เขาเริ่มเกิดแล้วพี่
ไปละ
เขาเริ่มเกิดแล้วนะ
ไม่จะล้ม
กูเหนื่อยวะ
อุ้มได้นี่อุ้มออกมาดิอุ้มออกมาดิอุ้มออกมาดิ
หมูจะไล่ออก
ไปเล่นหลัง
เขาเพื่อนดิ
บังออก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 ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เลือดรถคิงเขาตายนะอย่าเข้าไปนะพี่คิงเขาตาย อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปตายตายเลือดรถ
โอ้หมู
เซวอสจะออกไปข้างนอกเซวอสเข้ามาข้างใน
เข้ามาข้างใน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 
มาเล่นพี่ระวังไปเล่นในโซนนะ
เขาตายคนนึงเขาตายคนนึง
คิงเขาเล่นบ้านมันมีสนามกักศพอยู่นะบ้านเขาอ่ะ
โทษโทษโทษ
ชูเพื่อนหน่อยเซวอสชูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนเยอะ
ข้างนอกมาแบบเพื่อนข้างนอกมาแบบเพื่อนข้างนอก
ๆอย่าเพิ่งออกไปข้างนอกอย่าเพิ่งออกไปข้างนอกเราได้เปรียบข้างใน
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
เขาล้มเขาล้มข้างหน้าซ้ำซ้ำ
ปืนล้มปืนล้มสองปืนล้มสองปืนล้มแล้วปืนล้มสองคน
อุ้มเขาหน่อยเอ้ยซ้ำเขาหน่อย
ตาย
ดันเลยดันเลยเนินเนินเหี้ยเนิน
เลยดันเลย
ครบเลยครบเลยดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปในบ้านมีตัวเดียวเอง
ฟังเพื่อนแล้วดันขึ้นไปเลยไม่ต้องห่วงเล่น
อุ้มไปข้างหลังด้วยอุ้มไปข้างหลังด้วย
แต่ว่าดันเลยดันดันดัน
ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ปืนเขาไกลจัดเลยอะ
ดันขึ้นมาดันขึ้นมา ดันได้
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมา
เฮ้ยเราดันมาหน่อยดิโหลบอกดันอ่ะขึ้นมากันหน่อยอ่ะ
เซวันขึ้นมาตรงกลางเลยเขาไม่ได้อยู่ด้านหน้าเลยนะ
ระวังระวัง
ปืนเขาตายแล้วดันขึ้นไปเลย
มาช่วยมาช่วย
โยยโยยโยยปิดตัวชุบโยยมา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 
เออ
เขาอยู่ไหนวะ
ชุบชุบชุบหน่อยชุบหน่อยมิลิน
เฮ้ยครบเฮ้ยหน่อยบ้างสนับนะครบเฮ้ยครบเฮ้ยครบเฮ้ย
กูมาตรงกลางสนามไม่ได้เลย ไอ้กู โดนซ้ำอยู่กลางสนามโดนซ้ำอยู่กลางสนาม
กำลังไป
ไอ้เหี้ย โดนซ้ำยาวๆปืนกลางสนาม กูเหนื่อยว่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้กูลุกมาเถอะ
โทษโทษโทษ
แม่งดูดิ
ไม้เล่นตัวขวาหน่อย ตัวขวาเนี่ยเห็นปะล้มอยู่เนี่ยไม้
กูขอร้องล่ะ กูไปแล้วกูไปแล้ว แล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอด แล้วกูรอด
ตอนเราขึ้นไปอ่ะใช้ skill ระเบิดหน่อยนะทุกคน
ให้ลูกวิ่งนำให้ลูกวิ่งนำเปิดเลย อย่าออตรงนี้อย่าออตรงนี้
เอายังเอายัง
หน้ากากด้วงนะหน้ากากด้วงนะ
เอาแล้วบอกทุกคนออกมา
ที่สนับหน้ากากด้วงทุกคน
ไป
เลยเลยใช้สนับใส่หน้ากากด้วง
หน้ากากดวง
โอ้ยเขา
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
ล้ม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 เหมือนกัน
ไปเล่นไปเล่นไปได้เปรียบได้เปรียบ
บุ๊
เอ้ยแยกโซนหน่อยเล่นเยอะ
เพื่อนเพื่อนอยู่บ้านเขาสองคนนะ
ตายใจเย็นใจเย็น
เอาเขาไปเอา
แป๊บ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 สวยสวย
เขาชุบข้างล่างเขาชุบข้างล่างเขาชุบข้างล่าง
ไปมึงเอาศพเขาไป
เขาวอด้วยเซวะเขาชุบข้างล่าง
เขาชุบข้างล่างชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อน
ไอ้บังไม่ตายใช่ปะ
บังไม่ตายบังไม่ตายเล่นต่อไป
ยูนอยู่ไหนวะ
ขึ้นมาได้นะเว้ยมึงนะขึ้นมาได้นะเว้ย
เอ็มจีคุยกันหน่อย
เขาหน่อยดึงศพเขาหน่อยดิมึงดึงศพเขาหน่อยดิ
เฮ้ยอย่าไปยืนออย่าไปยืนอเพื่อนซ้ำอยู่อ่ะ
ขึ้นมาได้นะ
ตายเฮียกูโดนควีน
แบมระวัง
โดนควีนว่ะ เนิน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 
ตายพี่ตาย
ยูบิช็อป
เอาหน่อยจอแดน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 กับพี่ใหญ่เอาหน่อย
ตอนนี้แค่เอาชีวิตรอดก็ยากแล้วอะ
ใจเย็นใจเย็นลุมเยอะใครเล่นพูด
ออกมากลางสนามล้วงปืนเขาไม่ได้เลยอะ
ผมไปเอาตัวชุบผมไปเอาตัวชุบ
เฮ้ยคิงเขาอยู่ไหนวะ
ออกมากลางสนามล้วงปืนไม่ได้เลยอะแบบโดนซ้ำอะ
ตัวแดนเล่นให้
คิงเขาอยู่ในบ้านหรือเปล่าคิงเขาอยู่ในบ้านหรือเปล่า
เล่นสองคนพอตรงนั้นอ่ะใครเล่นพูด
เฮ้ยหาคิงดิหาคิงดิไนท์วิ่งหาคิงดิสั่งดิสั่งดิสั่งดิไนท์วิ่งหาคิงหน่อย
บนเนินอ่ะบนเนินอ่ะบนเนินอ่ะ
เฮ้ยดันเข้ามาดันเข้ามามึงอย่ายืนมือดิมึงอย่ายืนมือดิมึงอย่ายืนมือดันไปช่วย
เข้าวอเข้าวอเข้าวอ กดเข้าวอก่อนกดควักอาวุธ อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
วิ่งวิ่งวิ่ง
รอเพื่อน รอเพื่อนเสร็จ
คิงเขาคือคนไหนวะ
รู้สึกว่าจะเป็นสนับหัวแรดหัวแรดอยู่หลังบ้าน
หัวแรด
ในสุด เล่นอุโมงค์ได้ปะไม่รอดใต้อุโมงค์ไปอ่ะ
ออกมาออกมา
เพื่อนยังไม่เกิดนะเพื่อนยังไม่เกิด
รอก่อนรอก่อน
เบรกเบรกเบรก
เพื่อนยังไม่เกิด
เอ็มอยู่ซ้ายบ้านเราไอ้ขวา
เอ็มอยู่ไหมเอ็มรอดอยู่ปะถ้ารอดต้องออกไปช่วยนะ
เอ็มรอดอยู่พี่เอ็มรอดอยู่ไป
ไปออกเลยทางนั้นต้องออกปะ
ใช่ใช่
ออกไปออกไปช่วยพี่เอ็มออกไปช่วยพี่เอ็ม
ตรงไหนตรงไหน
พี่เอ็มอยู่ขวาพี่เอ็มอยู่ขวาปะ
วิ่งกลับบ้านวิ่งกลับบ้านเลยคิงต้องกลับบ้าน
เข้าวอใครตื่นแล้วเข้าวอ เฮ้ยเขามาข้างหลัง ปืนเขาอยู่ข้างหน้านะเว้ยปืนเขาอยู่ข้างหน้านะมีดไปลงให้
เฮ้ยมาช่วยดิ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเอ้ยเฮียเดี๋ยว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 
เฮ้ยชุบอ้นนี่หน่อยชุบอ้นนี่
ดันมาช่วยเพื่อนเราดิ
ออกเลยออกเลย
พี่
เฮ้ยดันซ้ายมา
พี่
MG ซ้ายมา MG
ขวาเยอะ
เยี่ยมซ้ำเยี่ยมซ้ำ
ไอเดนิสฉบเพื่อนไอเดนิสเข้าเพื่อน
มาหน่อย MG ดันมาหน่อย MG ดันมาหน่อย MG ดันมาหน่อย
ดันมาซ้ายหน่อยฮัลโหลฟังเสียง
พี่ชนุพี่ชนุระวัง
โอ๊ย
ระวังระวังระวัง
อันนี้น่าจะ
ปักเขามาปักเขามาเพื่อน
อุ้มเขาหน่อยอุ้มคนตายด้วย
คนตายแล้วปีเอาไป
คิงอยู่กลางไปคิงอยู่ตรงกลาง
คิงอยู่กลาง
อยู่กลาง คิงอยู่กลางคิงอยู่กลางคิงอยู่กลาง
ไม่คนเยอะ
กระจายเสียงกันหน่อยคิงเขาอ่ะ
ขึ้นไปเลย
เราขึ้นเลยดันเลยดันเลย
ดันไปเลย
เดี๋ยวว่าดันเลย
เขาอยู่ข้างบน
ล้วงปืนล้วงปืนให้เพื่อนตีคิง
ปืนตายปืนตายแล้วหนึ่ง
เฮ้ยขึ้นมาพี่ถนนเลยมันดันมาดัน
อุ้มปืนเขาด้วยนะเขาชุบข้างหลังบ้านเขาชุบหลังบ้านเขาชุบหลังบ้าน
ดันขึ้นมาดิเซวอสเร็ว
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาเยอะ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 คิงอยู่บ้านเรา
สวยน้องชุบไป
หน้าจอหนูไอ้นี่อีกแล้วไอ้เหี้ยพี่แชทแป๊บนึงนะหน้าจอมันเป็นเซตเป็นไอ้นี่อีกแล้ว
หลังบ้านเรา reset แล้วดันขึ้นไปตรงกลางใหม่กลับไปเล่นใหม่ขึ้นขวาไป
ซ้ำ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 มาเชซ้ำทำไมไม่มั่น
มาเช
กูซ้ำอย่าเข้ามา
เนี่ยมึงซ้ำหน่อยกูยิงให้
ซ้ำอยู่
โอ้ปืนแม่ระวังหลัง
เหี้ยวางเหี้ยตรงนี้วะ
รีเพื่อนหน่อยเซวันรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อย
จะแดงดึงมาก่อนสวยน้อง
อย่าเล่นแยกกลับมาเล่นด้วยกัน
ขอไว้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 
ตาขึ้นไปเซวันตาขึ้นไปเซวันตาขึ้นไป
แต่ว่าเข้ามาด้วยเซวัต
ขึ้นไป
ขึ้นมาขึ้นมา
อันนี้ชุบยังเนี่ย
ซ้ำให้
ดันขึ้นไปดันขึ้น
ซอสซอส
ดันขึ้นมาดันขึ้น
ซอสระวัง
พี่ชุบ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 เลยชุบเลย
เอา
พี่ระวังเขาคลิกขวาคลิกขวา
ยิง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 
ไม่ได้ยิงไม่ได้หนูล้มอยู่หนูล้มอยู่
ข้างล่างมีเล่นอยู่นะ
ให้น้อง
จะได้ไม่เอาปืนก่อน
โอ้ย
อันตายขึ้นมาหน่อยไม้ขึ้นมาอีกหน่อยไม้
นั่นตายเยอะว่ะ
หลังบ้านเยอะแล้วหลังบ้านเยอะแล้วเฮ้ย
กูโดนอีกแล้วเจ็บ
เดียวเอง
โอ้ย
กระจายเสียงดิด้านหลังอ่ะกระจายเสียงเอาเพื่อนขึ้นมาพี่เฮงบอกเพื่อนหน่อยพี่เฮงบอกเพื่อนหน่อย
เจ็บมาก
ขึ้นมาหน่อยมันเยอะแล้วเล่นแค่ 2-3 คนพอข้างหลัง
ปืน
เขาอยู่ในบ้าน
คิงมองของเลยนะถ้ามีของได้เก็บไปนะ
ตัวนี้คิง
ออกจากบ้านเขาดิออกจากบ้านเขา
เหี้ยไม่น่ารอดว่ะ
ออกมาออกมาเลือดลดเลือดลดออกมา
ช้าเลยดึงมาตรงกลางหน่อยออกมาอย่าไปเล่นในโซนตายทิ้งไปเลยเองออกมาก่อนกันได้พี่
มันหนูไปลวงปืนไม่ได้เว้ยมันไกลมันแบบไกลมาก
อย่าลืมดิเขาตายพี่เขาตายใจเย็น
พอกลับ
ให้พี่แหยมซ้ำดิพี่เฮงหลบดีหลบพี่แหยมดิพี่
เพื่อนออกมาดินั่นน่ะ
พี่แหยมดิพี่แหยม
พี่แหยมตาย
เพื่อนค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเราค่อยๆเล่นให้หลังบ้าน
เข้าวอเข้าวอ
ชุบพี่ติ๋มไม่ต้องชุบพี่ติ๋ม
เข้าวอเข้าวอเซวอเข้าวอเซวอเข้าวอ
เยอะทำไมไม่ดันคิง
อย่าชุบอย่าชุบดันเนี่ยเราเยอะแล้วดันได้นะ
เซวัตดันดัน
ดันเลยดันเลยเซวัตดันเลยเราเยอะแล้ว
อย่าขึ้นเนินอย่าขึ้นเนิน
ไปดันไป
ทำไมกูเป็นบุคคลที่โดนขิโดนยิงตลอดเลยวะแต่เด้
กูล้มกูล้ม
ซ้ายระวังนะซ้ายเขาเยอะนะปืน
ปืนเขาอยู่ตรงกลางอย่างเดียวเลยหาคิงมองหาแต่คิง
โอ้ยโดนบูทมองไม่เห็น โดนบูทมองไม่เห็น
กลับไปหน้าบ้านกลับไปหน้าบ้าน
สวนโดนสวนไม้ กูเห็นเต็มตาเลยยุคนี้เขาไม่โดนสวนไม้กันแล้ว
ไม้ดันขึ้นมาหน่อยถ้าว่างอ่ะขึ้นมารับใต้เนินนี่ใจเย็นอย่าไปยืน
ผู้ถูกเลือกให้โดนยิง
เจ้าแดนมาเจ้าแดนมาถีบให้เจ้าแดนมา
ผู้ถูกเลือกให้โดนยิง
เดี๋ยวถีบให้ถีบให้
เอา
นั่นต่อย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 สวยพี่โอสวยมากพี่สวยมาก
ไม่คลิกขวา
กูมาบอก
มึงใครว่างเอาศพเขาออกมาด้วย
ได้พี่
ไปหาคิงดิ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 
เอ้ด้านล่างมีชุบนะ
หาคิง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 รู้บอก
ตาย
สวยสวยสวย
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
เขาวอเขาวอ
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกคิงฟื้นแล้วนะคิงฟื้นละ
พี่งาอยู่ในนี้ปะพี่งากับไอริวอยู่ในนี้ปะ
หัวเอวคือคิงนะ
ขอเข้าวอแล้วขอหนูขอเกาะหน่อยแต่
คิงเด้งออกไปข้างหน้าละ
ออกไปออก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 
ไม้ไม้
ดันขึ้นไปไม้ดันขึ้นไป
ที่เท้า
เอ้ยโดนยิงนะเส้นระวังหลังพี่เส้น
ระวังระวังมือเราโดนล้วง
ชาร์จ
เราล้วงปืนหน่อย
มาทางขวาหน่อย
ผมคนนึงดิยัดเลยพี่
โอ๊ะ
ตาย
สวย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 
ไปอุ้มศพได้ดิ
เฮ้ยระวัง
ไม่ได้ไม่ได้เลยว่ะพี่แชท
คิงป้าคนเนี้ยคนนี้คิงป้า
คิงเราตายคิงเราตาย
ออกโซน MG ออก
เอาศพเขาออกมาด้วยนะติดไม้ติดมือหน่อย
คิงคนนี้นะพี่หน้ากากเนี่ยคิงเนี่ยคนนี้
คิงเขาคือใครวะเหมือนเรายังฆ่าคิงเขาไม่เจอเลยไหม
วิ่งอย่างเหี้ยไม้ตีเส
โซนตรงเนี้ย บอกนะเขามีข้างนอกอยู่นะ
อุ้ยอย่าออกไป ไม่ออกไปเล่นข้างนอก
เพื่อนเขาลุมมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยยืนนิ่งทำไมล่ะ
เฮ้ยโทษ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 
เข้ามาเซวอต
หลบหลบได้ไหม
เซวอตเซวอต
หลบได้ไหม
เขาเริ่มฟื้นนะพี่เขาเริ่มตื่น
เลือดรถนะเลือดรถนะ
อุ้มศพเขาด้วยอุ้ม
นี่ไงฟ้าออกมา
ทุกคน
รีเพื่อนรี
ออกมาเลยออกมาเลย
รีเพื่อนรีเพื่อนด้วย
กบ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 
นุนนุนเอ้ย ปืนเขาอยู่
ระวังนัวระวังนัวระวังนัว
ปืนเขาอยู่ข้างหน้าสองคนหน้าบ้านเราสองคนนะเว้ยปืนเขาอยู่
ปืนเขาอยู่ข้างหน้าเรา
เล่นซ้ายให้หมดพี่ยังตาย
เฮ้ยมาช่วยดันฝั่งปืนหน่อยคิงเขาอยู่นี่คิงเขาไม่ได้อยู่ตรง
ว้าว อันนี้ save ปืน
ปืนผมดำมันน่าจะคิงเขา
ปืนเล็งหนุนอยู่นะแม่งกดซ้ำยับเลย ถ้ามันปืนที่นี่มันโดนย้ำแบบ
ปืนผมดำ
ไม่ได้ลุกอะ
คนผมดำหน่อย
อีเหี้ยกูไม่ได้ลุกเลยโดนย้ำไม่ได้ลุกเลย
ซ้ำไปพี่ซ้ำไป ตายตายตาย
มันไปไม่ถึงอะ คือตายแล้วอ่ะไม่ <laughs> อย่าหวังว่าจะมีชีวิตที่สองอะรอเกิดในบ้านเท่านั้นอะ ถ้าเราตายเยอะนะ
เพื่อนโดน
เอาชีวิตรอดกลับบ้านมาหน่อยเอาชีวิตรอดมารวมบ้านรวมบ้าน คิงเราตาย
ตายแล้วออกมาอยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้ออกมา
ข้างบนครับอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เลือดรถออกโซน MG ออกโซน
นิดเดียว
ออกโซนมา
ได้มองว่ามันอยู่บ้านเรา
เดี๋ยวครบเดี๋ยวครบ ยวครบเดี๋ยวครบเอง ครบไปเพื่อนชุบอยู่ ระวังขวาไอ้ระวังซ้ายระวังซ้าย
เอียเล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้เลย ออกจากบ้านไปปุ๊บโดนปืนเขายิงซ้ำอ่ะ โดนปืนเขายิงซ้ำแบบว่า ไม่ได้ลุกอ่ะ
เข้ามาหน้าบ้านเนี่ย
บอกเพื่อนโคบ
เลือดไม่ลดเลือดไม่ลด
ชาลงยิงหน่อยยิงหน่อย ยิงหน่อย
ขวามีขวามีขวามีปากหลามขวา
เขาระเบิด เขาระเบิด
เลือดคิงยังไม่เกิดนะเลือดยังลดอยู่เลย
เลือดรถนะเลือดรถนะ
เลือดลดเลย เล่นไปเลยอยู่ไม่เวลาแล้วดูวะ
เฮ้ย10 กว่าวิเล่นไปเลย10 กว่าวิเล่นไปเลย
โอ้ ยไม้เพื่อน
ดูมาแล้ว
จะไม่ตายไม่ตาย
ออกมาตัวได้ออกมา
บังโทษไอ้บังกูวันนี้กู
ตายไม้เพื่อนสามรอบเนี่ย
ไอ้มันแทงพี่เองล้วนเหรอ
มีใครอ่ะ
พี่เองเดี๋ยวตายเดี๋ยวไม่เกิดเนี่ยไปแทงมั่ว พอแล้วมั้งครับ
เฮ้ยเดี๋ยวสกอร์เปลี่ยนอย่าแทงอย่าแทงเดี๋ยวสกอร์เปลี่ยน
เดี๋ยวตายเดี๋ยวปัก
ไอ้บังไอ้เหี้ย
ไม่ได้เลยอ่ะ
ของค่ะ
อันนี้นิ่งหรือว่าอะไรเนี่ย
เฮ้ยขอบคุณครับเซว่าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนุกมากสนุกมากเซว่าขอบคุณครับ
อย่าลืมคืนวอกันด้วยนะครับสำหรับประชาชนอย่าลืมคืนวอนะครับ
เน่าจัดเลยสกอร์อ่ะ